ตอนนี้รถดับเพลิงก็มาถึงแล้วนะคะ ก็โทรไปแจ้งเขานะคะ ตอนแรกโทรไปNational Grid ก่อน แล้วก็ไม่มีคนรับนะแบบนะรอนานมากก็เลยโทรไปFire Department นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะต้นไม้ล้มนะคะ ซึ่งด้านข้างบ้านเกดนะคะ จะมีอยู่ 3-4 ต้นที่สูงๆเนอะแล้วก็ ล้มไปทางเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็แต่ไม่ใช่เป็น property เกดนะ เป็น property ของคนข้างบ้านนะคะ ต้นไม้ แล้วก็ล้มดีนะคะ ไม่โดนตัวบ้านนะคะ ถ้าโดนตัวบ้านนี่คง หลายเรื่องเลยค่ะวันนี้ค่ะ ก็เนี่ยค่ะมี 3-4 ต้นนะคะ แต่หักมาต้นแรกนะคะ หักลงมาเลยนะคะ
This is good grass-fed beef. So these cows only ate grass, no corn. Much healthier.
คือวัวกินเฉพาะหญ้า ใช่ไหมคะวัวเลี้ยงกินเฉพาะหญ้า grill กันอีกแล้วนะคะ two three
This is just some like steak seasoning. It goes good on burgers. Give it a little flavor.
ค่ะเมื่อกี้ก็Fire Department เพิ่งไปนะคะ แล้วก็grill กันต่อเนอะ กินไหมคะวันนี้กินเบอร์เกอร์ไหมครับ You wanna eat some burger? You wanna eat some burger?
Want some burger?
กินไหมลูก
Hot dog?
<gasps> น้ำลายไหลเชียว
You are a mess. No? You're picking your nose?
Don't pick your nose อย่าแคะขี้มูกใส่ลูกไม่ใส่ไม่ได้
<gasps> Oh my gosh.
pick ไม่ได้ <laughs> วัน นี้
You want some burger?
ไม่ได้นอนกลางวันกันเลยนะเนี่ย เรายังไม่ได้ nap กันเลยนะเนี่ย You wanna nap? You wanna take a nap?
Want to go to sleep?
No, it's too late now.
No.
It's too late now.
So everything's almost ready. I would say the burgers are 90% done. The hot dogs are split. Yep, they're done.
ใกล้เสร็จแล้วนะคะใกล้ได้กินแล้วเนอะเบอร์เกอร์ค่ะ เป็นเมนูประจำบ้านนะคะ ในช่วงซัมเมอร์
I just need to put some cheese on there.
โอเค อุ้ย เดี๋ยวตกลงไปข้างล่าง
Cheese, and then we got to heat up the buns, and then we're done.
โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกินกัน ค่ะ ตอนนี้เบอร์เกอร์ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว จะมากินกันเลย เอาชิ้นเล็กๆดีกว่า เฮ้ย ลืมใส่ซอส เอาคว่ำ เดี๋ยวนะ
All right. Get some lettuce.
You had one already.
Get some lettuce from the garden. So, don't throw me under the bus.
ก็ใส่อะไรต่อ
You don't want to eat? Why?
ไม่ยอมนั่งเก้าอี้ไฮแชร์นะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะโนอา เนาะ
Some burger?
โอ้ย
No.
คือมังเน็ตหมดนะคะ ซื้อมาใหม่เดี๋ยวยังไม่ได้ใช้
Hmm.
ใส่แค่ซอส2ซอสนะ แล้วก็วางเบอร์เกอร์เข้าไป
Yeah, you want some?
กินไหม
Here, try a potato salad.
แล้วก็
No? It's very good.
ไม่กินเหรอหม่ำหม่ำไหมโนอาพูดที่หม่ำหม่ำไหมหม่ำหม่ำไหม
Look at He's ready for bed.
คือง่วงนอนแล้วไม่ได้หลับเมื่อกี้ถ่ายจากในบ้านกันเลยเนอะก็คือรถมานะคะ เป็นรถNational Grid นะคะ เกี่ยวกับที่เขาทำระบบไฟ เพราะว่าสายไฟมันร่วงนะ ย้ายที่นั่งกินนะคะ มานั่งกินโต๊ะอาหาร อันนี้เป็น dip เหมือนคราวที่แล้วนะที่ทำ แต่ว่าอันนี้เป็นเผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดมากๆ
It's got ghost peppers in it.
ใช่ เป็น ghost pepper นะคะ เผ็ดแบบสุดยอดเลยอะปากแบบ คือเป็นแผลในปากอยู่ตอนนี้ <laughs> ไม่ค่อยได้กินน้ำ แล้วก็แบบเจ็บปาก แต่ว่าอร่อย อร่อยมาก ไปตัดผมมา ก็ไม่แน่ใจแถวนี้ไม่น่าจะมีแบบคนเอเชียอยู่เยอะนะคะ แต่ไปเจอเจ้าของร้านเป็นคนลาว ตัดให้ <laughs> เขาคิด10เหรียญ เขาคิด10เหรียญนะคะ ช่วงโควิดอะไรเงี้ย ก็ให้ทิปเขาไปอีก10เหรียญ เป็น20เพราะว่าเขาบอกว่าถูก แฟนบอกว่าถูกเกินตัดผม10เหรียญ ไม่ค่อยมีนะคะ ปกติต่ำสุดเนี่ย ผู้ชายตัดผมอะแบบ20เหรียญน่ายังต่ำสุดอะที่เนี่ย ตัดแป๊บเดียวนะคะ แต่ร้านเนี้ย ช่วงนี้โปรโมชั่น10เหรียญ ถูกมาก
Yeah, I didn't get a haircut for like 3 months. It was terrible.
แล้วเป็นคนลาวพี่เขาพูดไทยได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยววันหลังไปทำบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไงกินต่อนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเมาส์กันใหม่นะคะ So I'm gonna finish this one first and thank you for you guys for watching and we'll see you next video. Bye.